สวัสดีครับลูกค้ากี่ท่านครับ
อ๋อพอดีเพื่อนผมเปิดโต๊ะรอข้างบนแล้วครับ
เชิญครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณลูกค้ารสชาติอาหารร้านเราเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คือไก่ร้านเราเนี่ยเป็นไก่ที่เลี้ยงเองกับมือเลยนะครับรสชาติมันก็จะนุ่มนวลอร่อยกลมกล่อมมากเลยทีเดียว
อ๋อค่ะแต่น่าเสียดายไก่มันไม่ค่อยเผ็ดเลยอะ
ฮะ มันไม่เผ็ดเหรอครับ เป็นไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ ไม่เผ็ดได้ไงวะ เดี๋ยวขออีกชิ้นนึง
ค่ะ
รสมันยังไม่ถึง
ได้ค่ะ
อ๋อ ที่ลูกค้าสั่งไปเนี่ยเขาเรียกว่าไก่5รสครับผมถ้าครั้งหน้าลูกค้ามาอีกอ่ะผมขอแนะนำให้ลูกค้าสั่งไก่หมาล่านะครับเพราะว่าไก่หมาล่าเนี่ยเราใช้พริกสดในการปรุงรสครับผมแล้วรสชาติมันก็จะออกมานุ่มนวลแซ่บอร่อยกลมกล่อมแซ่บลืมผัวเลยทีเดียว ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ถ้าเกิดครั้งหน้าเรามาอีกอ่ะเราลองสั่งไก่หมาล่ากันดูเนาะ เดี๋ยวคิดเงินได้เลยนะคะ
อ๋อได้เลยครับงั้นรบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับสักครู่ครับผม เฮียครับโต๊ะ5เช็คบิลครับ
อ๋อครับ300 บาทครับ
ผมขอ QR code ได้ไหมครับเดี๋ยวให้เพื่อนผมโอน
ครับได้เลยครับ นี่ครับผม
ครับ นี่ครับคุณลูกค้าสแกนได้เลยนะครับทั้งหมด300 บาทครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วครับเฮีย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เอ้า เชิญครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้าไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับเดินระวังนะครับ
ค่ะ
เอาเฮ้ยทำไรอ่ะกูยังกินไม่อิ่มเลยไปเลยไป ยังกินไม่อิ่ม อย่าเพิ่งเก็บ โอ้ นี่ ไม่รู้เรื่องซะแล้ว เฮียครับโต๊ะนี้กินไปตั้งเยอะไม่แถมเครื่องดื่มหน่อยนะเครื่องดื่มอ่ะ เครื่องดื่มอ่ะ แต่บ้าน อยู่ไหน นะโมสังโฆ กินไม่หมดหรอก เดี๋ยวขอไปกินที่บ้านดีกว่า ห่อให้ไอ้ป๊อปมันกิน <laughs> ไอ้ป๊อปมันชอบกินไง นี่ดีนะนี่ ห่อโคกลับด้วยดีกว่า <laughs> ไอ้ป๊อปมันชอบกินไง <laughs> เนี่ย ดีนะ เผื่อมันใช้ตะเกียบ <laughs> จานนิดนึงจานนิดนึง <laughs> ได้อยู่